ทีวีครับ
ในทีวีค่ะโอเค
เจอแต่ในทีวี
อ่ะงงอ่ะงงงงอะดิงง
งงงง
เฟรมเฟรมเร็ว
โอเคเลย
ไม่เหมือนเราแบบอะไรยืนข้างพี่เขาเหมือนเราคุกเข่าอยู่อะ
แล้วมองอย่างเงี้ย เหมือนเราคุกเข่าอยู่
สูงบ้างอ่ะ
แค่นี้เราก็น่าเขิน
พี่ค่ะพี่สูงเท่าไหร่อะคะ พี่ค่ะ
ไอ้นะคะ
พี่สูงเท่าไหร่คะ
พี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
โอ้โห
แต่คนนี้เนี่ยสิ
ร้อยร้อยแปดสิบ
คนนี้ร้อยแปดสิบค่ะ
อายุเท่าหนูจะมีโอกาสโตได้อีกปะคะ
พี่ว่าตอนนี้ยังได้อยู่นะ
อายุเท่าไหร่ก่อน
สิบเก้าค่ะ
อ๋อสิบแปด
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอ้
ก็
ในนี้ใครเด็กสุดคะเนี่ย
มีสี่
สิบเจ็ด
ห้าค่ะ
สิบหก
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดโอเคแปลว่ามีรุ่นน้องของนุชให้ได้ขยี้แล้ว <laughs> โอเคพี่นั่งตรงนี้ได้เลยป่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราแค่แนะนำตัวกันนะคะ
โอ้ พี่กุ้งพี่
ขอโทษที่ต้องบุกเอารองเท้าเข้ามาเลย
พี่กุ้งนั่งไหนดีเนาะ
กุ้งนั่งนี่ก็ได้ค่ะ
จอยนั่งนี่ดิพี่นั่งตรงกลาง
อ่านุช
จอยอยู่ใกล้ๆ
นุชนี่เลย
นุชตรงนี้เลยนุช
เรากำลัง
ตรงนี้ก็ได้นุช
นุชเลย
ตรงนี้ก็ได้ครับ
สังเกตดูหน้าแพลวพอบอกให้นุชนั่งตรงนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะแพลว มีผู้หญิงคนเดียวสองคนนั่งอยู่ข้างเก็บอาการไว้ลูก
โอเค
เขาจะเป็นเออ
เดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อนเนอะ
อะไรพี่ Kacha ดูหน้าพี่
เออ
จะได้รู้ว่าต้องเรียกใครว่ายังไงบ้าง
Kacha ดิ
ใช่
มาได้หมดเลยพวกผู้ชาย
ทำไมทำไมทำหน้าอย่างนั้นคะ
ปกติมีใครมาเซอร์ไพรส์บ่อยไหมคะ
เก่ง
เกรงไม่ค่ะ
ไม่ต้องเก่ง
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็บอกปกติจะเป็นเกย์ค่ะ
เอานั่นแหละเขานั่น
อ๋อ
ก็นี่แหละเกสนี่ไงของวันนี้
แหละ
เอาเหรอ
อื
ใช่
มาเร็วมาก
ม
มาเร็วมากวันนี้เกจะนอนนี่เลยเนาะเรากะว่ามาที่กระเป๋าก็เอามาแล้ว
ใช่พี่เอาเสื้อผ้ามาสามวัน
นอนได้เหรอ
ทำมา โอ้ยเตียงเตียงมีเตียงเหลือค่ะ
เร็ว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 
แรงเหลือ
เตียงเหลือ
เขาบอกว่าถ้าถ้าน้ำหนักไม่ลดไม่ให้พี่กลับบ้าน
เร่งสองคนออกมาจะได้แนะนำพร้อมกัน
นี่ลำบากแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาให้น้องแนะนำตัวก่อนเนาะเดี๋ยวพอมาครบ
ได้ค่ะ อืม
ชื่อ
อ่าแพรวค่ะชื่อแพรว
แอล
จุดเด่นของแพรล่ะ
โอ
จุดเด่นของแพรว พร้อมกับเป็นผู้หญิงที่ผอมที่สุดในบ้านค่ะ
มองอะไร
โอเค
อืม
เราจำได้ง่ายมาก
แรงตรงนี้แหละ
จำได้ง่ายมากแต่คนนั้นก็เป็นอะไรไม่รู้สั่นแบบ
แรงตรงนี้แหละ
ครับ
อึ้งอยู่
สั่นสั่น
สั่นสั่นสู้นะ
ค่ะ อืม
Kacha นิ่งเลย
Kacha ครับ
มาคนนี้กันดีกว่า
สวัสดีค่ะหนูชื่อแพรวาค่ะ
จุดเด่น
แพรวา
เด็กที่สุดในบ้านค่ะ
เด็กที่สุดในบ้านจริงๆจริงๆน่าจะเอาน่าจะเอาหมายเลขด้วยนะ
เด่น วีสอง
เอา
วีสอง
ค่ะ วีสิบห้า
วี สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะจอยค่ะวี
จอยค่ะ
ยี่สิบสี่ วีสุดท้ายค่ะ
โอเคพลอยแพรวาจอย
เด่น
จุดเด่น
บวมน้ำสุดบวมน้
หนูหนูบวมน้ำค่ะ
โอเคเป็นอยู่ในช่วงบวมน้ำให้ดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะกินน้ำเยอะ
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วย
อย่าหลอกเล่
โอเคค่ะ
สวัสดีครับชื่อต้นครับ
สวัสดีค่ะ
วี เก้า ครับ
วี เก้าค่ะต้น
จุดเด่น
จุดเด่น แก่ที่สุดในบ้านครับ
ผมผมเด้งผมเด้ง
จริงอ่ะ
คนดกที่สุดในบ้าน
คนดก
แก่ที่สุดนี่คืออายุเท่าไหร่
คนดก
ยี่สิบสองครับ
เซ็งอะกลับบ้านดีกว่า
พี่โอ ยี่สิบสองเหมือนกัน
พลาสติกสิบปีเลยเนี่ย โอเค
เดี๋ยวคนนั้นยังไม่ได้แนะนำ
อีกคนนึงค่ะ
สวัสดีครับชื่อ Kacha ครับ
วันนี้ค่ะ
จุดเด่น
หน้าเดียวที่สุดในบ้านครับ
หน้าเดียวหมายความว่า
เดียว หมายความว่า
นั่น
มีอารมณ์เดียว
ใช่โยต้อง
ถูกต้อง
มีหลายอารมณ์ค่ะแต่มีหน้าเดียว
ช่วยอย่าง ไหนอารมณ์
เสียใจก็หน้านี้
ค่ะ
ดีใจก็หน้านี้โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้มาถึงคนนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เจมส์ครับ
ก็เก๋ที่สุดในบ้าน
อืม
จุดเด่นฮะ สูงที่สุดในบ้านครับ
พูด
เอ
สูงที่สุดใน
มาก
อ
บ้าน
ขอวัดเลยเข้ามา
อันนี้เดี๋ยวจะแมทช์กันกับน้องนุชนะ
ไปเจอน้องนุชกลางสนาม
ใช่ ใช่
โอเคนี่ครบแล้วเหรอคะ
ยังค่ะอีกสองคนพอสองพอ
ยังยังค่ะ
อืม
ครบปุ๊บอีกสามสองคน
สามเออสองสอง
แต่มีสาวๆแค่สาม นอกนั้นหนุ่ม
สองค่ะ
สอง
สองค่ะก็สาม
สาม
ๆอ้าว
สามสาม
สาม
อันนี้เป็นสองอย่างเนาะ
เอียด
จอยก็ได้
ให้เป็นภาคไหนก็ได้หรือว่าไงนี่เอาไงดีคะ
ชาวาก็ได้
ในวันนี้เราจะจัดหนักแบบไหนดีเนี่ย
เป็นได้ทุกอย่างค่ะ
โอเคนักคนนี้ต้องหนักสุดเลยนะเพราะว่าต้องโดนแบบว่า
ใช่
double
ใช่เรา
สองแบบเลย
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้จะเข้ามาทานข้าวอย่างเดียวนะ
ใช่
มาสอนบุคลิกภาพแล้วก็เดินแบบด้วย
อื
โอ้
ม
ย
อื
มาแล้วไงรุ่นนี้มาแล้วจะเหลือเหรอแล้วคิดดูสิแล้วได้ข่าวว่าพี่โยเตรียมการบ้านด้วยใช่ไหม
ม ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีส้นสูงกันไหมเอ่ย
มีการบ้าน เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
เตรียมไว้ด้วย
เคยใส่ไหมคะ
ตามไปเร็ว
ตัวจริงอ่ะ
ของพี่กุ้งเหรอคะ
ก็
ส้นสูงของพี่กุ้งใช่ไหมอันนั้นน่ะ
โอ้โหถ้าเอาส้นสูงของพี่มา
ถูกต้องน่าจะเอาของกุ้งมานะ
ส้นตึกเลยต้องให้ซ้อมส้นตึก
โอ้โหได้นะสงสัยจะขาหักก่อนวันคอนเสิร์ต
ตัว
ไม่ส้นสูงมากๆ
แพรวาเคยใส่ส้นสูงไหมคะ
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
เคยค่ะ
ไหวไหม
จริง
ถ้าถ้าเป็นแหลมมาก
ดีไหม
ก็ไม่ไหว
Yes man.
เคยใส่สูงสุดกี่นิ้วคะ
พี่กุ้งของพี่กุ้งอะ
ของพี่กุ้งเคยมาใส่หกนิ้ว
อุ้ยก็ได้แล้วนี่ใช่ไหม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใส่ขึ้นโชว์นะ
ไม่ได้ใส่กระโถ
อ้าว
ใส่แค่ถ่ายรูปเพราะขึ้นโชว์ใส่ไม่ได้
โอเค
เดินไม่ได้ยืนอยู่
เคยใส่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดิน
เฉย
โอเคแล้ว
นะ
เคยใส่เคยใส่
วันนี้สนุกแน่
คือเดินละ
เคยใส่ไม่เคยเดิน
โอเคเลย ไม่เป็นไรเริ่มจากศูนย์นี่แหละสนุก
ที่เคยอ้วนสุดนี่กี่กิโลคะ
เอาความจริงไหมหกสิบ
อุ้ยเท่าหนูเลยตอนนี้หนูก็หกสิบ
แหมแต่ความสูงต่าง
ตอน
แต่ความ
กันนะ
นี่สูงกว่า
สูงมันต่างกันเยอะค่ะ
แต่ตอนนั้นมันอายุสิบเจ็ดสิบแปดเลยนะ
หนูสิบเจ็ดเหมือนกันค่ะ
นะตอนเท่าเราเนี่ยที่หกสิบแต่มันหกสิบอยู่สักประมาณสามเดือน
ใช่สามเดือน
ใช่ก็รีบเอาลงมาจนแบบ ตอนนี้ก็อยู่ราวๆห้าสิบสอง ห้าสิบสาม
ว้าว
อืม
สูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบตอนนี้น้ำหนักหกสิบ
ถ้าหกสิบก็โอเคนะ
หนูละ
เหรอ
ต้องสักห้าสิบห้าใช่
ตอนก่อนเข้าบ้านห้าสิบห้าค่ะพี่กุ้ง
แต่
พี่กุ้งอยากบอกให้ลด
เก่งนะเนี่ยไม่แต่ว่าเห็นเห็นแบบมีกิจกรรมกันทั้งวันเลยนะ อ้วนอะไรอ่ะ
ตอนแรกมันหกสิบสองค่ะแล้วมันลดเหลือหกสิบค่ะตอนนี้ตอนแรกขึ้นเจ็ดกิโลตอนนี้
โอ้
ตอนนี้ลงมาสองลงเพราะ
มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ทานน้อยลงหรือว่าไม่เลย
มันเดี๋ยว
ก็ยังทานเหมือนเดิม
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ออกไหม
อืม
เล่นไหม
ว่ายน้ำต้องว่ายแบบจริง
ว่าตอนเช้าเรารู้สึกว่ามันดำ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แดดลง
โอเค
มาแล้วอีกคนนึงเร็ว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 
วันนี้ค่ะ
มีแขกมาเยี่ยมเร็ว
ตัวจริงอ่ะ
หนุ่มๆ
ให้ไวเลยโอ้คนนี้แบบ
เอา นี่
คนนี้
ไปใส่ใส่
ตื่นแล้วตื่น
ไปอาบน้ำมา
อ้าวเฟรม
อ่ะแนะนำตัวเองก่อนเลยเร็ว
สวัสดีครับเฟรม วี ยี่สิบเอ็ดครับ
จุดเด่น
วียี่สิบเอ็ดค่ะ
ลามกที่สุดใน
จุดเด่น
ตามมกอยู่ใน
บ้าน
ลามกที่สุดใน
บ้าน
ลามที่สุดใน
บ้าน
จุด
บ้าน
ลามกที่สุดในบ้าน
เด่นของเฟรม
จุดเด่นคืออย่าลืมโหวตนะ
โอ้
อะไร
เฟรม
คน
ไป
พูดไม่รู้เรื่องที่สุดในบ้านค่ะเออ
ลา ลามกที่สุดในบ้านนี่ต้องเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังนะนะว่ามีเรื่องอะไรมั่ง
โอ้เขาเขาแกล้งครับ
แหม
อะไรนะคะ ฟังจากเสียงแหม
อ่ะเร็วไม่ไหวรีบทานข้าวเดี๋ยวจะหมดเวลาทานข้าวนะ
เป็นเสียง confirm มาก
ครับ
ให้ทานข้าวแค่น้อยมากอ่ะ
ให้ให้กินน้อยๆใช่ไหม
ไม่ใช่ให้รีบทานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรต้องทำกันเยอะ
ปกติทานข้าวเยอะไหมคะ หรือว่าทานกับข้าวเยอะกว่า
ค่ะ
เมื่อกี้หนูกะหนูกะจะไม่กินแล้วค่ะแต่หนูอดไม่ได้อะค่ะ
โอเค โอเค เข้าใจแล้วคนนี้จะไม่ห่วงสิ่งที่ต้องทำก็คือทานข้าวให้มันน้อยลงนะฮะ
อืม
ทานกับข้าวให้มันเยอะขึ้น พี่จะช่วยได้ดีที่สุด
พี่พี่เอาน้ำเย็นไหมคะน้ำ
อืมได้ค่ะ
หรือ เย็นไหมคะ
เย็น
ขอบคุณค่ะ
ขอหยิบน้ำหน่อยดิ
ไม่ให้ครับ
ทำไมแพลวนั่งตรงดีจังปกติก็นั่งอย่างนี้นะ
ปิดให้หน่อย
ไม่
โอ้โห
อืม ดีมาก
ติดใจกับ On the floor ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วร้อง on on the floor
โทษนะคะพี่พาส่ง
อืม
เพราะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้แล้วล่ะ เนาะ
วิกนี้ก็ของแข็งกุ้ง เชียงลูกกลุ่ม
แต่วีคนี้ก็ยากมากเพราะว่า นอกจาก
การบ้านวีคนี้นะคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วทำอะไรกันเลย
อุ้ยวีคนี้ร้องหลายเพลงค่ะร้องเพลงพระราชนิพนธ์ด้วย
อืม
ร้องคนละห้าเพลงเอง
สี่ค่ะ
สี่
เราเป็นธีมยัง
คนละสี่เพลงเอง
เออเพลงตีเพลงตีด้วยค่ะ
ธีมเป็นห้า
เป็นห้าเพลงเห็นไหมพี่นับว่าห้าเพลงแล้วที่สำคัญนอกจากเพลงยากแล้วเนี่ยยังต้องใส่ชุดราตรีด้วย
อื ม
อืม
อุ้ยหนูชอบ
เอาไหมคะ
ผู้ชายด้วยใช่ไหมคะ
อืม
แต่อ้วนประเด็น
ก็คือก็คือ
ชุดราตรีรองเท้าส้นสูง
ใช่ปัญหาคือว่าพี่กุ้งอ่ะ
โอเค
อยากชวนโยมาวันนี้ไม่สุดเขาเดินเขาเดินบนชุดราตรีกันไม่เป็นแน่ๆเพราะ
อืม
ขนาดแค่แบบค็อกเทลนี่ยังเดินกันแบบ ไม่สง่าไม่มีไม่มีไม่มีความ
อืม
smart เวลาเดิน
และคราวนี้คือต้องเดินด้วยร้องด้วย
ถูก
โอเค
อย่างนั้นเดี๋ยวเราต้อง
เจ็บนั่นเนี่ย
ต้องเตรียมไม้เรียวตีขาด้วย
จริงค่ะ
แต่ว่าพี่โยไม่ได้สอนแค่ผู้หญิงนะ
พลอยเงียบเลยอะ เงียบนี่หมายความว่าแบบ
สอนผู้ชาย
เสร็จฉันแน่ตีมนี้
โอ้โยก็สอนทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
มาของพลอยอะ ต้องอย่างนี้แหละ
เพราะจริงๆแล้วโยไม่ได้ไม่ได้แค่สอนผู้หญิงใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะสอนผู้ชายด้วยคือจริงๆเนี่ยพี่ทำโรงเรียนด้วยเป็นโรงเรียนสอนเอ่อพัฒนาบุคลิกภาพ
อืม ค่ะ ว้าว
ซึ่งจะเปิดเดือนหน้า
โอ้ยอ๋อ
ใช
อ่อกไปก็รีบไปสมัคร
รอให้น้องๆออกจากบ้านก่อนแล้วแวะมาเยี่ยมเยียนพี่ได้
ค่ะ
อืม
แล้วมันอยู่แถวไหนโยเปิดแถวไหน
เอ่อจะเปิดที่เกษตรนวมินทร์ค่ะ
ไม่แถวบ้านหนู
ที่หมู่บ้านอาริยา ใช่พร้อมกับหุ้นส่วนอีกหลายท่าน
อืม
เดือนหน้าเดือนหน้าเราเปิดตัวแน่นอน
อืม ได้
เดี๋ยววันนี้ก็ก็ก็จะเอาวิธีการสอนที่ไม่ยากเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากเอาที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้ววันเสาร์สามารถขึ้นแล้วสวย
แต่ว่าที่สำคัญได้ข่าวว่าจะมีการบ้านไม่พอเห็นบอกว่าวันเสาร์จะไปดูด้วย
ใช่แล้วในเมื่อเราสอนแล้วใช่ไหมนุชเราต้องตามไป
ใช่
ตามไปเก็บผลงาน
ดูผลงานเรานิดนึง
แย่
เก็บ
เพราะ
ตามไปเก็บ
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 แต่ว่าอันนี้ต้องยกเว้นห้ามปรับคนมาแขกมาเยี่ยมนะอะไรนะรอเรือ
เก็บ
รอเรือรอลิง
รอเรือรอลิง
อืม
รอเรือรอลิง
เขามีโจทย์เยอะมากอาทิตย์นี้แบบ
นะคะ
อืม
เนื่องจากวีคนี้เน้นเพลงไทยแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับเขาเลยแบบว่า
ค่ะ
เพลงเพลง
จะให้เรา จะให้เราซึมซับ
เพลงเพลง
อ่ะโดนหนึ่ง
ภาษาไทยอะไรอย่างนี้
อืม ต้องพูดให้ชัด
ใช่ครับถ้าใครพูดไม่ชัดเพื่อนจับได้ก็จะเอาชื่อไปใส่ในกล่อง
พีเอ ก็ยังมีปัญหา อ๋อใครชื่อเยอะที่สุด
ก็เอาเงินไปทำบุญ
winner
ชื่อระบาด
จริงวะ
ครั้งละบาท
อืม
ครั้งละบาทต้องรีบพูดก่อนจะเป็นเราเรือชัด
ครั้งละ
ครั้งละบาท
แล้วเมื่อกี้เรียกอะไรไปบ้างเราเรียนเต้นแล้ว
นุชเงียบเลย นุชรีบเงียบเลย
ค่ะ
เอาเร็วๆทานทานทาน
คือก็ไม่กล้าทานกัน โอเค
นุช จ้วงอย่างเลยนะ โอเคบอกไว้ก่อนว่าพี่กับนุชเนี่ยสนิทกันมากถึงจะวัยต่างกันนะแค่ไม่กี่ปี
จริงหรือเปล่าโย
แค่ไม่กี่ปี
ไม่เราเก็บสิทธิ์ไว้บ้าน
อืม
แต่ว่าสนิทกันมากพี่สนิทกันทั้งในในการทำงานแล้วก็ชีวิตจริงด้วยวันนี้สองคนก็เลยเหมือนว่ามาเป็นคู่ดูโอเขาก็จะช่วยในส่วนของความที่เป็นวัยรุ่นสมัยใหม่ซึ่งก็จะช่วยน้องๆได้เยอะ ส่วนพี่ก็จะจับอัดหนักแบบชนิดว่ากระดูกหัก
อืม
<laughs> ขนาดนั้นขนาดนั้นใช่วันนี้เราก็เลยมา
แต่พี่โอสอนเก่งมากเขาสอนหนูด้วยตอนอายุสิบสองใช่
อืม อืม
อืมเข้ามาอายุสิบสองพี่โอสอนเลย
อืม
ใช่
ก็ดีมาก
เห็นไหมจนตอนนี้เนี่ยนอกจากจะเดินแบบแล้วเนี่ยไปเล่นหนังเล่นอะไรมากมายรู้จักไหมเคยเล่นเรื่องอะไรอ่ะรู้ป่ะเคยเล่นเรื่องอะไร
โปรมากเลย
รูเมทเมท
ใครตอบอ๋อ
แล้วร้องเพลงด้วยป่ะคะร้อง
อืม
รูเมท
เพลงด้วยอ่ะ
อ่า
เล่นเป็นอะไรบอกดิ
เป็นเป็นเบี้ย
อ้าวอ้าว อ้าวงานเข้าแล้ว
ชอบก็ตรงนี้
อย่าทำตาอย่างนั้นสิ
ชอบก็ตรงนี้แหละ
อะไรคะ อย่าอย่าทำตาดิอย่าทำตา
กุ้งอร่อยค่ะ กุ้งอร่อย
แพลวเก็บอารมณ์ไม่ได้เลยอ่ะ
หนูทำพี่พี่มุก
อ๋อตาที่สอนไว้เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมใช้เลย
ใช่ใช่ใช่ใต้ที่สุด
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเล่นเรื่องใหม่อีกแล้วนะเดี๋ยวตอนพวกเราออ่กไปพวกเราต้องรอไปรอดูน่าจะได้ดูทันมั้งนางลง
ใช อืม ของ True หนังโรงค่ะชื่อรักขมขมในร้านขนมหวาน
ใช่ นี่
รัก
ชื่อยาวมาก
ใครเป็นพระเอกคะ
แล้วเล่นกับแล้วเล่นกับเป้ด้วยอ่ะ
เป้ค่ะเป้รัก
ไม่อะไร
พี่เป้รักใช่
ใช่
อ้ากีดการ
ที
ใช่ไหม นางเอกก็สวยพระเอกก็หล่อ ชื่อเรื่องอะไรนะ
แต่พระเอกเตี้ยกว่าหนูมาก
จริงเหรอคะพี่เป้เตี้ยกว่าค่ะ
เตี้ยกว่าสองสองเซน
แรงก็ตรงเนี้ย
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ไม่จะหาพระเอกที่ไหนสูงกว่าเขาอ่ะเป็นไปไม่ได้เลย
ประมาณนั้น ไม่มี
ใช่แต่จริงๆมัน
เป็นไปไม่ได้
ยาก
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะผู้หญิงสูงกับผู้ชายตัวเล็กกว่า
ใช่
ไม่ต้องกลับไประดับพี่ลี่แล้วอะ พี่ลี่กลับมาเป็นพระเอกแล้วเหมือนเล่นคู่กับนุ้น
อืม
สูงโอเคกระดกเลยนะ
เป๋าแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เต๋าวียี่สิบสามครับ
อะไรอ่ะ เราวีสาม
เป๋ามีจุดเด่นอะไร
ครับผม เต๋าขาวที่ขาว
เต็มเต็มดำที่สุดในบ้าน
ขาวที่สุดในบ้าน
ดำดำดำที่สุดในบ้านค่ะ
ครับผมจุดเด่นของเต๋าก็คือร้องเพลงเพี้ยนอยู่ครับ
ครบหรือยังหนึ่งสองสาม
ร้องเพลงเพี้ยนโอ้ ทำยากนะ
ครบหรือยังอ่ะ
จริงๆก็ทำยากนะ
ครบยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบแล้วอย่างนั้นแนะนำเลยแขกรับเชิญวันนี้พี่โยยศวดีก็
สวัสดี
คร
คือ
ค่ะ
ับ
นางแบบอาชีพต้องบอกว่าซุปเปอร์ซุปซุปเปอร์ซุป
เต็มปากเลย
Super Model
เปอร์โมเดล
อืมอืมอืม
เพราะว่าอยู่มานานมากตั้งแต่เข้าวงการที่จำได้ว่าหลักสิบ
กุ้งเราไม่คุยเรื่องเรื่องเวลาดีไหม
ไม่ อ๋อ อยู่มานานมาก
อยู่มาก่อนที่น้องๆบางคนจะเกิดอีก
หืม
ใช่
สิบเก้าปีแล้วค่ะ
ปะ
เฮ้ยเกิดก่อนหนู
แต่ช่วงสิบเก้าปีพี่คือพี่เริ่มเริ่มทำงานนะไม่ได้ว่าพี่เกิด
ให้ไปคำนวณกันเอาเอง
อายุเท่ากัน
เท่ากันเห็นไหม
ใช่
ยังเด็กอยู่เลย
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นครูที่จะสอน training เกี่ยวกับเรื่องเดินแบบบุคลิกภาพอะไรต่างๆด้วย
ค่ะ
นะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอแน่ของแข็ง เดี๋ยวดูว่าแข็งขนาดไหนวันนี้สองพี่นุชดิรนาถโค้ชก็เคยรู้จักกันอยู่
<laughs>
มาช่วยค่ะ
แล้วใช่ไหม มาช่วยผู้ช่วยพี่โยเออ
<laughs> มาช่วยอย่างเดียว
ช่วยมือขวาไม่มีไม่ได้
พี่โย มือขวามือขวา แต่จริงๆแล้วทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยได้ร่วมงานกับพี่กุ้งเวลาทำโชว์ก็เป็นแบบต้องบอกว่านางแบบประจำเนาะของคุณนิต้าไม่เคยพลาดของคนนี้ต้อง ต้องมาเดินแล้วก็เป็นเดินเป็นโจทย์เดินที่ต้องทำให้ทุกคนลำบากทุกที ที่เรา
ยากแต่สนุกค่ะ
ยากแต่สนุกแต่ก็อยากให้พวกเรารู้ว่าเนี่ยเหมือนน้องทำโชว์เวลาเจออะไรยากๆเขาก็จะรู้สึกว่ายากอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอออกไปในจริงๆแล้วอะจริงไหมโยมเหมือนบางคนอาจจะเกลียดโชว์พี่แหละรองเท้าสูงมาก
ค่ะ อืม
เออนางแบบก็ยังต้องเดินยากมากอะ
แต่เรามองว่าท้าทายเนาะเวลาสมมติว่าเดินโชว์พี่กุ้งอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องได้ซ้อมรองเท้าก่อนเคยเห็นรองเท้าที่แบบสูงขนาดนี้ไหม
ใช่ นั่นแหละ
เดินแบบเนี้ยต้อง
ไม่จริงนะ
ไม่ไม่ไม่
เดินแบบต้องซ้อมรองเท้าก่อน
ไม่สูงนะ
อืม
ทุกโชว์
สูงอย่างนี้จริงๆคือเหมือนแบบย้อนกลับไปในยุคแบบ
ใช่ อืม
ยุคยุคหกสิบอะไรเงี้ยสูงมากๆแต่เดินแล้วก็สนุก
สูงมาก เดินแล้วสนุกมี
แต่ก่อนแต่ก่อนที่เดินได้เนี่ยสิสนุกกว่า
ใช่บางคนก็ล้ม
อืม
แต่
พื้นแคทวอล์กนี่มันลื่นใช่ป่ะคะ